ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตามต่อทุกสถานีมิดไนท์ค่ะเทสผ่าน หายไปเลยแซวไปเมื่อกี้หายไปแล้ว
อีกหนึ่งช่องทางที่จะเป็นกำลังใจให้คุณแพรรี่ในตอนนี้นะคะรบกวนอุดหนุนวิซีและกาแฟแพรรี่ด้วยนะคะ
อืม มันไม่มีตะกร้าคนไม่ไปหรอก
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ได้ทีเลยอะ ปกติไม่ได้เยอะขนาดนี้
แก้มบานแก้มแตกเลยอะ
อันนี้ return เท่าไหร่
ไม่
รีเทนเนอร์ไหม
จิตใจดิฉันกำลัง กำลังจะแตกสลายนะพวกคุณมาอะไรกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
รีเดียว รีเดียวที่ฉันจะรีคือรีเจนซี่
อย่าแตกสลายเพราะใครเลย
เอาไปขอเพลง
เขินอะไรไม่ได้เขินซะหน่อย
ไปขอเพลงร้านโน้นสิ ไปไม่ใจไปขอเพลง
คอมเมนต์ก็ไม่ตื่นกันเนาะคอมเมนต์เนี่ยหนักเนาะคอมเมนต์หนักนะแต่ละคอมเมนต์เนี่ยนะ เอากล้ามพี่มิตรมาดามใจพี่มิตรไนท์เหรอเมื่อกี้เหรอ
ยิ้มใหญ่เลยอ่ะ ยิ้มแบบน่าจะน่าจะเปิด
เชียร์หนุ่มใส่แว่น
มาไปแล้วค่ะ
กลับรถได้ไหมกลับไปไหนอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ จะว่าจะให้ดิฉันกลับไปไหน มันมีเพลงอะไรนะ อะไรอะไรก็ก็ไม่ได้
กลับตัวก็ไม่ได้เหรอ
จะกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะ
จะเดินต่อไปก็ไป
โสดให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
เกินแล้วนะคะ
มีเงินรักตัวเองขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยจะถึงละ
อุ้ยเต็มแล้วเหรอดอกกุหลาบเต็มแล้วเหรอ
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
ดอกกุหลาบเต็มแล้วเหรอ
เต็มทุกวันแล้ว เต็มแล้ว
มันรู้เป้าหมดเลย
ขอประมาณสักสามตัว
ทุกคนคะขอเป้าหมายหน่อย หนึ่งหมื่นกว่าท่านขอเป้าหมายสำหรับคืนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่แต่หนูรู้ว่านะ
มาช่วยดามใจดิฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ทุกคนช่วยดามใจดิฉันหน่อยสิ
นี่เป็นคนแถวนำ
ขึ้นรถมาจะพาไป วันนี้ฉันต้องได้แล้วฉันอยู่บางแสน <laughs> ฉันอยู่บางแสนค่ะ ตาแดงไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคน ฉันขอไปเป็นตัวเองอยู่หาดวอนเหรอใช่ค่ะ อุ้ยอยากแว้นไปหา จะมาให้กำลังใจดิฉันหรือจะมาซ้ำเติม แว้นนี่จะแว้นมาทำไมจะมาซ้ำเติมเหรอ <laughs> โอ้ยอย่าเสียซื้อแอลกอฮอล์มานะคะที่จะไม่ดื่ม ดิฉันไม่ดื่มแอลกอฮอล์จ้ะ เสียใจก็พูดออกมาโอ้ยพูดไปแล้วครับเสียใจก็เสียใจทั้งนั้นแหละใครเสียใครจะไม่เสียใจวะ <laughs> มันก็เสียใจแหละแต่มันทำไงได้ มันมากกว่าความเสียใจคือมันโอเคมันยอมรับได้ มากกว่าความเสียใจคือมันยอมรับได้ไง
รูปได้ไหมแสดงว่าเขาอยู่แถวเนี้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับสามแสนอย่าลืมกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ผ่านมันไปให้ได้นะ คนดูต้องตื่นก่อน เออคนดูต้องตื่นก่อน ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามผู้ติดตาม Creator Live นะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ ดูบอล
หนาวไหมอากาศดีค่ะ
ดู
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เอากินยา
อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ส่งของขวัญให้นะคะจะได้สำเร็จภารกิจ
ไม่กำลังตอนนี้กำลังจะเช็คอาการว่าอาการแพ้เป็นยังไง หรือเปล่าไม่ใช่อยากรู้เฉยๆว่าถ้าสมมติจะ
ขอกำลังใจจากอาจารย์เบียร์โดนด่าสิ <laughs> ลองไปขอกำลังใจลองไปขอกำลังใจจากอาจารย์เบียร์สิโดนด่าฉ่ำแน่มึง กูโดนสับเละแน่
อันนี้อะไรพร้อมแฟนเหรอ
หมอกลงเดี๋ยวไม่สบาย
เราหนักลดน้ำหนักหนักอะไรก็ว่าไป เออลดน้ำหนักหนักมวยได้ไหม
อ้าวกำลังประมวลนะไม่ประมวลนานจัง ทำไมประมวลผลนานจัง หม้อข้าวยังไม่ทันดำเลยเออนั่นสิ หม้อข้าวยังไม่ทันดำเลย รักนะคะได้รับปลาแล้วอร่อยมากขอบคุณสำหรับหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นคนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวเอานะ ทุกคนต้องกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ต่อไปดิฉันจะมาไลฟ์ช่องนี้ละช่องใหม่กับสิ่งใหม่ๆ เจอกันช่องนี้นะคะ พี่ชายไปพี่ชายไปแอลเด็กไปเยอะแยะไป
มีรถด่วนให้กินนะครับ
กินรถด่วนก่อนแล้วกัน
โดน
ใช่ไหม กินรถด่วนก่อนแล้วกันเนาะ
ทุกคนมากินปลาหมึกด้วยกันมาเดี๋ยวเลี้ยงปลาหมึก
เดี๋ยวทีนี้มากันเต็มเลย
เออ
คนที่ดูก็นั่งอยู่แถวนี้ทั้งนั้น
ตอนนี้มีคนถามเลยนะว่าขอไปถ่ายรูปได้ไหมเนี่ยกลัวมากเลยเนี่ย
<laughs> อืม มากินปลาหมึกกันเลย ใช่ค่ะมานั่งหาอะไรกิน
ก็เดี๋ยวต้องจัด
ไปนั่งดูไหม
นะ
นั่งดูไหม
นั่งดู
จะยืนเพื่อ
ผมชอบยืน
เอาเจ้า
เอาไปหาบอลมาเดาะพี่ชายไปหาบอลมาเดาะไป
เอาใช้ลนลน
อะไรอ่ะอุ้ย
ไม่ใช่คีย์การ์ดคีย์การ์ดห้องอาจารย์เข้าไม่ได้
โอ้ไม่เป็นไร อาจารย์มีใจ
ไม่ไม่เข้าไม่ได้เข้าห้องข้างๆ
มันเกิดอะไรขึ้นเออมันไวมาก
จะกิน อ่ะเรียกสิเรียกเนาะ ใช้ใช้ใช้
นี่ครับ
เป้า
ขนมแล้ว
อยู่หาดไหน
อาจจะ
หาดสะอำ
โอ้ย
อยู่หาดสะอำค่ะ
แต่ละคน
อยู่หาดสะอำ
อ่าอันละสามสิบ
ไม่ใช่ถามน้องคนนั้นที่มีแฟนยัง
มีแฟนยังครับพี่ อ๋อผิดคน
ถามเด็กผู้ชายเลยใช่มึงไปถามป้าเขาทำไม
ผู้ชาย
อุ้ยแรงนะ
เฮ้ยเขาเป็นพี่
อ๋อพี่พี่ขอโทษค่ะ
พี่ว่า
อ๋อพี่
พี่พี่ว่าเราเริ่มเก็บเก็บของกันได้แล้วแหละใกล้ละใกล้ละ
อ๋อคนละคนเหรออาจารย์ผมโทษโทษโทษถามผิด
ฮะ
ถามผิด
เออ
อาใช่เก็บของ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
<laughs> เพิ่งกินหมดไปเมื่อกี้เองครับคุณพี่
ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ฉันเรียกตลกอะมาอีกแสนแล้วนะ
มีแซวป้า
<laughs> ไม่ไม่ป้านะ
อะไรนะ
ไม่น่าจะป้านะ
ทำไม เดี๋ยวมึงพากูกินโซเดียมพวกนี้กูก็จะบวมอีก
ฮะเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์สั่งเองทั้งหมดเลยนะ
อะไร
ไม่ออก ไม่เจ็บ
อะไรกันนะคอมเมนต์นะอะไรกันคอมเมนต์นะเบาๆหน่อยนะคอมเมนต์นะ หืม คอมเมนต์นะเบาๆหน่อย
วันเนี้ย จะได้กินไหม
อืม
ใหญ่เข้ามา
เดี๋ยวดิฉันเอาคลิปที่ดิฉันไลฟ์สดตอนต้นลงให้ลงให้ฟังทั้งหมดนะคะ
อาจารย์ไปเซเว่นเอาอะไรปะ
เอาน้ำเปล่าแล้วกันน้ำแร่ กูเริ่มกูเริ่มมีแม่คนใหม่อีกแล้ว กูเริ่มมีแม่แล้วเริ่มมีคนมาพิมพ์แล้ว ขับรถก็มียูเทิร์นค่ะ
ฝากซื้อยาแก้แพ้มาไว้ด้วย
มีด้วยเหรอ
นี่ แผงละสิบบาทมั้ง
ใช่ใช่
มันต้องกล่องมันต้องสูงอยู่แล้ว
มีคนอยากแอดค่ะ พี เค กับใคร
หลอด
จะไม่ไม่กินอาหารเปิดจะ
แมวค่ะ
ทุกคนมันยากนะมันไม่ใช่ง่ายแบบที่ทุกคนทุกคนพิมพ์นะ มันเรื่องความรู้สึกมันละเอียดอ่อนมากๆเลยนะมัน มันไม่ใช่แค่แบบว่า ทำเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆหรือเหมือนมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นน่ะมัน มันไม่ได้ทุกคนมันไม่ใช่หมายความว่าดิฉันจบกับ กับกับคนนี้แล้วมันจะทำให้แบบดิฉันก็คือลืมทุกเรื่องทุกราวที่มันเคยเกิดขึ้นไปเลยมัน มันไม่ได้แต่ดิฉันย้ำว่าดิฉันไม่มีไม่มีความรู้สึก โกรธเกลียดใครทั้งนั้นนะคะไม่ว่าคนไหนในที่เคยเข้ามาอยู่ในโมเมนต์ที่เป็นคนสำคัญกับดิฉันดิฉันรักแล้วก็เอ็นดูทุกคนแต่ว่า อย่างที่ดิฉันย้ำคือ เรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องที่ล้อเล่นไม่ได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่มันล้อเล่นไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ ทำแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะต้องถูกเคลียร์ทุกอย่าง มันไม่ใช่แบบ เข้าใจความรู้สึกหนูไหมอ่ะมันมันไม่ใช่ว่า ไม่อยากพูดแบบนี้อ่ะพูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันเหมือนว่าอีแพรรี่มึงพูดแบบมึงตัวมึงดีเลิศประเสริฐอย่างเงี้ยเนี่ยไม่อยากพูดเพราะถ้าพูดเดี๋ยวมันต้องไปแตะใครอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ดีแต่ย้ำว่า เรื่องความรู้สึกสำหรับดิฉันดิฉันมองว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะคะมัน มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก อืม อยู่ตรงหาดค่ะ หาดสะอำ เขาเขียนชื่อหน้าหาดเขาบอกหาดสะอำอะไม่รู้มันอยู่แถวไหน
พี่เพรรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ไหม
ทุกอย่างโอเคนะคะ
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ เออเดินดีๆนะคะ
เพื่อนผมออกอะไรครับ
อะไรนะคะ
เพื่อนผมอยากออกอะไรครับ
อยากออกไลฟ์เหรอ
พอเพื่อนผมอยากออกไลฟ์
<laughs> วิ่งหนีทันทีเลยพวกมึงไม่ค่อยจะตื่นกัน
บางคนเดินไปก็ดูไลฟ์คุณแพรรี่ไปด้วยนะ
อ๋อเหรอ อย่ามาอย่ามาทำให้พี่เจ็บอีกเลยลูก แค่นี้พี่ก็ไม่ไหวแล้วลูกไปเถอะลูกอยู่ในอยู่ในวิถีของหนูเถอะลูก หนูอย่าหนูอย่ามาหนูอย่ามาหนูอย่ามาทำลายพี่เลยลูก <laughs> ไม่ใช่เด็กมันก็แซวตามภาษาของมันวัยรุ่น ไปเถอะลูก <laughs> มันเดินมาเมื่อกี้ สวัสดี เก้าพัน คนนะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยใครใจดีส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เนี่ยตั้งเป้าไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้อันเนี้ยทุกคน นี่นี่อยากได้อันนี้ ทุกคนขา อยากได้อันนี้อ่ะ ผีเสื้ออยากได้ผีเสื้อบินน่ะ ไม่ค้างไม่ค้างค่ะรถมาอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดึกๆอีกสักหน่อยก็จะกลับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีอัดรายการโหนกระแส รักที่ดีคือรักที่มาหาเรา รักที่ดีคือรักที่มาหาเรานะคะ เขาไลฟ์อยู่อ่ะ ทำไม
ดราม่าไก่ต้า
ฮะ
ดราม่าไก่ต้า
แล้วมามาไหนหนูยังไม่รู้เหมือนกัน
มันกำลัง
รักที่ดีคือรักตัวเอง ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อุ๋ยนะคะ จบหลักสูตรรักที่ชลบุรี ทะเลสวยขอบคุณค่ะ มานานหรือยังสักพักแล้วค่ะ มาหาอะไรกิน เจ็บได้แต่อย่าเจ็บนานทุกคนเคยเห็นดิฉันเจ็บนานเหรอถามจริง ทุกคนเคยเห็นดิฉันเจ็บนานๆเหรอถามอ่ะจะให้สักกี่วันอ่ะ เอาสักกี่วันอ่ะ คิดว่าดิฉันจะเจ็บสักกี่วัน <laughs> ฮะหล่อนคิดว่าฉันจะเจ็บกี่วันอ่ะ อ่ะฉันให้หล่อน ฉันให้หล่อนฉันให้หล่อนเขียนวันไว้เลยอ่ะ <laughs> เสียใจไหมยอมรับเสียใจมากเจ็บไหมยอมรับว่าเจ็บมาก แต่มากกว่าความเจ็บและความเสียใจคือ move on ไว move on ไวกว่าค่ะจบ Happy ending ทุกอย่างมันจบแล้วครับนาย อยากให้อยากได้เจอผู้ใหญ่ที่ใจดี <laughs> อยากได้ผัวค่ะไม่ได้อยากได้พ่อไม่ต้องการผู้ใหญ่ค่ะมีพ่ออยู่แล้วชีวิตนี้มีพ่อแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ขอมีพ่อแค่คนเดียวพอ อยากได้ผัวค่ะไม่อยากได้พ่อ ฉะนั้นไม่ใช่ taste ค่ะไม่เอา taste ผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ต้องการคนอบอุ่นกูดูแลตัวเองได้ มึงย้ายกูมาเป็นกระต่ายน้อยกูไม่เอาไม่ใช่ taste กู มันไม่ใช่ taste ดิฉันทุกคน อยากได้ผัวไม่ได้อยากได้พ่อมันจะมาผู้ใหญ่อะไรก่อนล่ะไม่จะมาไอ้ผู้ใหญ่อะไรต้องตื่นก่อน เออทรงป่าไม่เอา ทรงป่าไม่เอาดูแลตัวเองได้ค่ะ มีงานทำมีเงินใช้ <laughs> อารมณ์เสียเลี้ยงไม่เอาทรงป๋าทรงเสียไม่ต้องไปหาอีหนูหนูเถอะทรงป๋าทรงเสียก็ต้องไปเอาอีหนูหนู แต่มันก็ยากอีกแหละ เออ รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม <laughs> อ่ะคำคมจดไป รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม <laughs> อยากรักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิมจบ <laughs> จบที่เราเบากี่โมงเออ
ไปร้านนั้นไหมร้านตรงหัวโค้งที่เราไป
<laughs> รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม <laughs> ใช่อย่างน้อยก็เคยได้รัก ก็ถึงบอกไงว่าขอเลือกเก็บโมเมนต์และความทรงจำดีๆความทรงจำอันไหนที่ไม่ดีดิฉันจะคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกัน คิดอย่างนี้จริงๆนะคะจากใจอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ดี ดิฉัน กับคนที่ดิฉันรักเอาไว้ <laughs> ไปสายฝอจะหาใครล่ะ จะหา หาเพื่อนให้ก่อน <laughs> เดี๋ยวกลับไปคุยกับไอ้ปาโก้ก่อนปาโก้หาเพื่อนให้พี่คนนึง <laughs> ขอแบบเทสฝรั่งเลยลูกพูดภาษาไทยได้นะ <laughs> มีคนบอกว่าพี่ปองต้องตื่นก่อน ขอให้เจอคนดีๆขอบคุณค่ะ เที่ยวไหนครับสายฝอเออไปนั่งด้วยได้ไหมมีเพื่อนมีคนอยู่เป็นหลายคนนะมาได้ค่ะดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียว เยอะแยะไปหมดเนี่ยฝรั่งนั่งข้างๆสามสี่คน อย่าเศร้านะแม่ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่คนที่กดติดตามนะคะมีคนใส่เสื้อคู่ด้วยใครอ่ะ ใครใส่เสื้อคู่ เข้าออกสองช่องเลย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะเออ ดำขาวเหรอ อ๋อดำขาวนี่คือเสื้อคู่เหรอ มีคนแบตหมด อกหักบนคาเยนสู้ๆเออคาเยนกระจกแตกด้วยอีกต่างหากไม่ใช่คาเยนธรรมดา อกหักบนคาเยนที่กระจกแตก
แล้วก็เกือบโดนไอ้เนี่ยนะ คนเนี้ยเหรอที่เราเจอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเออแล้ววันนี้ก็มีรถกระบะคันหนึ่งถอยมาชนรถดิฉันที่นึกว่ารถดิฉันจะบุบแล้ว โอ้โหนึกว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรของกูวะ วันซวยซ้ำซวยซ้อน มันสังเกตนะถ้ามีวันอะไรมันจะมีเรื่องอ่ะรถจะต้องเป็นอะไรสักอย่าง เหมือนตอนนั้นที่แบบมีอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะรถขูดเลยวันนั้นเลย ป่วยด้วยไปแอดมิดจะไปโรงพยาบาล จริงพี่พรชัยจริงๆจะต้องมีอะไรสักอย่าง
วันชัย
อ๋อพี่วันชัยไม่ใช่พี่พรชัย <laughs> สมองเริ่มไปแล้ว อีชัยไปตกเซเว่นมั้งละกูว่า
ไม่ไกลอยู่นะคะ หรือว่ามันไปตกอื่น ไม่ค่อย
มันก็แอปไปเซเว่นไปงั้นแหละไปดู
แอปแอปแอปหรือว่ามันเดิน อยู่ตรงนี้มันนั่งเมื่อกี้ก็บอกมันตามกฎหมายที่เรา มัน
มันไม่ มันไม่ มันไม่นี่ยากนะ
หาดวอนใช่ไหมใช่ค่ะ กูยิ้มทั้งไลฟ์ เน้นกินแซบไม่เน้นกินซ้ำ อืมเชียร์ฟอร์ดค่ะแม่มีคนบอก <laughs> ทุกคนมันไม่ง่ายแบบนั้นนะทุกคนอย่าไปพิมพ์แบบนั้นเลยเดี๋ยวมัน เออน้องเขาก็ไม่ได้เอาบางทีน้องเขาก็ไม่ได้อะไรแล้วทุกคนก็ไปไปเม้นกันเองไปปั่นกันอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวให้ดิฉันแบบต้องไปพาดพิงเขาเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
เขินเนาะ
อะไรมันไม่ได้เขินแต่ว่ามัน แต่ โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันหนัก <laughs> มันหนักในหัวใจไปหมด มันหนักในหัวใจไปหมดเลย มันหนักในหัวจิตหัวใจไปหมดเลย อ่ะใครไปเดินอยู่ข้างหลังนั่นน่ะในหาดน่ะเข้ากล้องชนะ